สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนาน คึดฮอดจังเลย แล้วเอ้ย บอกปานเจ้าของเสียงดี <laughs> ไม่เจอกันนานมากเลยนะคะ คลิปสุดท้ายลงไปเมื่อไหร่อะ จื่อบ่ได้ <laughs> โดนเติบอยู่นะ มันก็นานเติบอยู่นะ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดฮิตตลอดแนวนะคะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าโควิดที่แบบว่าหลายสัญชาติโผล่ขึ้นมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน สายพันธุ์นู้น สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็อย่างนั้นก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันไว้นะคะ บำรุงไว้นะคะ บำรุงร่างกายเราไว้เยอะๆนะคะ ให้สุขภาพเราแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงต้านโรคนะคะ ใส่แมสด้วยล่ะ ใส่แมสเวลาออกไปไหนก็ใส่แมสนะคะ ปิดหน้าปิดตา ใครที่ใส่แมสแล้วกลัวไม่สวยนะคะ ก็เขียนตาหนาๆไว้นะคะ เหมือนสาวๆแบบสาวๆอาหรับเขาแบบว่าตาสวยๆปิดหน้าปิดตาแม่งยังดูสวยสวยสวยที่หายเลย <laughs> นะคะ แต่ก็คือสำหรับใครที่แต่งหน้าบ่เป็นคือหน่อยนี่ <laughs> เป็นคนบ่มักแต่งหน้านะคะก็สิลำบากนิดนึงนะคะบ่สวยก็แล้วไปดอกแต่งงานแล้วมีผัวแล้วค่ะ <laughs> บ่ต้องย่านบ่งาม <laughs> งามบ่งามก็แต่งงานแล้วนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะคะ อ่ะ บอกยาวๆเนาะวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยเราขออนุญาต พูดถึง คอมเมนต์นะคะพูดถึงคอมเมนต์ที่ว่า อยากให้คุณน้อยทำลงคลิปสอนภาษาโปแลนด์เยอะๆค่ะ คือ ขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนตัวน้อยนะคะก็น้อยก็อยากทำลงเยอะๆเหมือนกันนะคะน้อยก็อยากทำลงเยอะๆเหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่าน้อยไม่ค่อยมีเวลานะคะก็คืออย่างที่ทราบกันดีว่าน้อยเองก็มีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะซึ่งช่วงนี้ลูกค้าก็ยังเข้ากันหนาแน่นมาก นะคะ เขากันหนาแน่นมาก สูบ่ย้านโควิดติ เอ้ย เว้าจั่งซั้นก็บ่ได้เนาะ บ่มีลูกค้าก็บ่มีเงิน แม่นบ่ โอ้ อันนั้นก็ผ่านไปนะคะ แต่ยังไงน้อยก็จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆ ก็แล้วกันนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์ของการทำคลิปฝึกชวนฝึกพูดภาษาโปแลนด์แบบบ้านๆ แบบภาษาคาราโอเกะของเราเนี่ย คือจุดประสงค์ก็คือมันเป็นการเขาเรียกอะไรอะ มันเป็นการช่วยให้น้อยฝึกพูดมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนที่พยายามจะหัดพูดภาษาโปแลนด์นะคะ ซึ่งคืออย่างที่เฮาฮู้กันดีว่าภาษาโปแลนด์มันยากเด้ ยาก ยากหยัง ยากนำ grammar grammar บักหลาย แล้วก็ accent accent ยากมากนะคะ ฉะนั้นแล้วน้อยก็เลยคิดที่จะทำคลิปวิดีโอแบบสอนแบบภาษาคาราโอเกะให้ใครหลายๆ คนที่แบบว่ามีความรู้สึกว่า เออ มันคือในเมื่อเราอาศัยอยู่ที่นี่แล้วมันก็จำเป็นต้องใช้อะ มันก็จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าจะให้เรียนแบบไปเรียนแบบเข้าคลาสเลย สำหรับใครที่ชอบแบบเข้าไปเรียนในห้องเรียนเลยในคลาสเลยเนี่ยนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เราจะได้ภาษาแบบแน่นขึ้นทั้งไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียน grammar อะไรพวกนี้เออจะแน่นมากนะคะ แต่สำหรับทางเลือกของน้อยเนี่ยเป็นทางเลือกสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ไม่อยากจะเข้าโรงเรียนแล้ว ไม่อยากจะรู้เยอะแล้ว grammar เอาแบบง่ายๆ แบบได้ฟังวันนี้พรุ่งนี้ได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ยังไงน้อยก็จะพยายามที่จะทำคลิปลงเยอะๆนะคะ พยายามที่จะทำให้อย่างต่อเนื่อง ทำให้แบบทำลงให้มันอย่างต่อเนื่องขึ้นนะคะ แต่ก็จะขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มาอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากรู้ตัวเลขค่ะ เอาไว้ไปซื้อของ เออ อันนี้สำคัญนะ เคยบ่ คือจั่งลางเทื่อเนี่ย เฮาไปไสก็แล้วแต่นี่ เฮาไปไสก็แล้วแต่ อาจสิเป็นเมือง เป็นหมู่บ้านน้อยๆ จั่งซี้ เออ คือจั่งว่าเฮาไปพักตากอากาศในป่า ช่วงหน้าร้อนเนาะ ช่วงหน้าร้อนเนาะ ไปพักตากอากาศอยู่ในป่าแหน่ อยู่ในนั่นนี่นี่แหน่ ที่มันมีแบบเป็นร้านขายของน้อยๆ อะ เออ เป็นร้านขายของน้อยๆ อะ ที่มันเป็นร้านขายของเล็กๆ ที่แบบว่ามึงเดินเข้าไปแล้วมึงไม่สามารถหยิบอะไรเองได้เลย <laughs> คือไม่สามารถหยิบอะไรเองได้เลย คือจุดประสงค์แรกคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณสิซื้อคืออิหยัง จำนวนเท่าใด แล้วคุณต้องย่างตรงไปที่แม่ค้า แล้วก็บอกว่า ขอโทษค่ะ เอาอันนั้นให้ฉันได้บ่ คำถามต่อมามันก็สิถามแบบนี้ จักอัน <laughs> จำได้ว่าที่ว่าเฮาฝึกเว้าไปคำว่า Czy ty możesz dać mi Czy pan może dać mi Czy pani może dać mi ก็คือคุณสามารถเอาสิ่งโน้นนี้นั้นให้ฉันได้ไหม อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราเอาไป adapt ดูนะคะ ลองเอาไป adapt ดู เดินเข้าไปร้านขายของเลย สมมติว่าเราจะไปซื้อนม ขอโทษค่ะ Przepraszam จำได้ไหม นี่คือการ adapt นะคะ เริ่มรวมตัวกันแล้วนะคะ <laughs> เป็นการรวมพลนะคะ เป็นการรวมพลของประโยคทั้งหมดที่เรารู้กันมานะคะ Przepraszam แอขอโทษค่ะ Czy pani może dać mi mleko Mleko ก็คือนมนั่นเองนะคะ Mleko Mleko บ้านเฮาก็คือบักฮุงนะคะ <laughs> Mleko มะละกอบ้านเฮาก็คือบักฮุงแต่ว่ามะละกอบ้านเขาคือนมนะคะ Mleko นะคะ Mleko นะคะ Mleko <laughs> เอาพงหัวเนาะอ่ะ ก็ Czy pani może dać mi mleko อ้าวเขาก็จะถามเสียวจากกอง Ile บางทีนะ Ile ก็คือ ile ile เป็นการถามจำนวนนะคะ เท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ เท่าไหร่ ile ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถบอกจำนวนได้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก1ถึง5กันก่อนกันแล้วกันนะคะ แล้วก็จะมาเป็นประโยคต่อเนื่องจากการขอความช่วยเหลือ ซึ่งหลังจากที่เฮาขอความซอยเหลือไปแล้ว แล้วเขาคนนั้นให้ความซอยเหลือเฮานอกจากคำว่า dziękuję ที่เฮาฝึกเว้ากันไปแล้ว มีคำใดที่สามารถบอกแบบเป็นได้อีกแน่ มีคำใดที่แบบสามารถแบบบอกได้อีกแน่ว่าเว้าแบบบ่แค่ขอบคุณซื่ออาจจะเป็นแบบขอบคุณค่ะสำหรับความช่วยเหลือ ขอบคุณค่ะสำหรับความช่วยเหลือนะคะอะไรเงี้ยนะคะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยพูดนานกันนานนานพูดไปพูดมาก็พูดเยอะพูดเยอะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดมากนะคะ เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ
Okay.
แม่นบอก <laughs> อ่ะเอามาเริ่มนับ1ถึง5กันก่อนละกันนะคะอ่ะไปเลยจ้า เริ่มต้นที่1นะคะ1นะคะ1ก็คือ jeden jeden นะคะ1 jeden 2ก็คือ dwa dwa นะคะ dwa จริงๆมันจะออกร่องฟันนิดนึงนะคะจำได้บ่ที่เคยบอกให้ฟังมันสิออกภาษาโปแลนด์ลางเทื่อมันสิออกร่องฟันจักหน่อยนึงนะคะร่องฟันร่องฟันเหยียอ้าปากกว้างนะคะ accent มันสิบ่ได้เฮาต้องแบบว่าแบบผู้ดีจักหน่อยนึงแบบว่าหยุมปากหน่อย <laughs> เอาอีกทีนะคะหนึ่ง jeden นะคะ jeden สอง dva สาม trzy สาม trzy สี่ cztery นะคะ cztery นะคะสี่ cztery นะคะห้า pięć pięć เพี้ยน เพี้ยน เพี้ยนคือบ่เต็มอะเออเพี้ยน เพี้ยนแบบเพี้ยนตีโตเป็นบาตีโตเพี้ยนตีเออเพี้ยน เพี้ยนแล้วมันจะไปออกชอช้างนิดนึง pięć นะ pięć เออแต่มันสิบ่ออกชื่อนะมันสิออก pięć นะ pięć หรือว่าเวลาถ่ายรูปก็หนึ่งสองสามสี่ห้า pięć เอ๊ยิ้มสวยเลย pięć นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า jeden dwa trzy cztery แล้วก็ pięć นะคะจำได้ไหมนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปแล้วนะหนึ่งสามสี่ห้านะคะเราจะไม่พูดถึง grammar นะคะเพราะว่ามันเยอะแค่คำว่าเลขสองนี่เลขสองมันก็หลายเติบอยู่เลยมันก็จะมีปกติเลขสองก็จะเป็น dva ใช่ไหมคะ dva dwu dwie อะไรอีกล่ะมันก็จะมี bla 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 ขึ้นมานะคะนั่นก็คือ grammar นะคะแต่เอาตรงๆไปก่อนละกันนะคะเอาแบบตรงๆไปใช้พอเราเริ่มพูดบ่อยๆแล้วคนรอบข้างเราเขาก็จะพยายามแก้ให้เราหรือว่าเสริมให้เราว่าจริงๆแล้วมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะนั่นคือเป็นหนทางการเรียนที่เร็วที่สุดสำหรับน้อยนะคะนี่คือสำหรับน้อยนะคะนะไปแล้ว1ถึง5ไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาพูดถึงประโยคที่ว่าประโยคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับความช่วยเหลือนะคะถ้าจะบอกขอบคุณมันก็สีหวนไปบอนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Dziękuję Dziękuję มันก็จะสั้นๆไปนิดนึงเอาขึ้นมาให้มันดูดีมีสาระขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะสำหรับความช่วยเหลือนะคะขอบคุณค่ะสำหรับความช่วยเหลือของคุณนะคะเราจะใช้คำนี้ค่ะ Dziękuję Dziękuję จะคุยคุยคูอะไรก็ได้ <laughs> คือจริงคือมันชินปากของน้อยอะจริงๆแล้วมันก็จะเป็นคุย dziękuję นะคะ dziękuję จะบางคนก็จะออกเสียงเจงนะคะจะออกเสียงเจงคุยนะคะแต่มันบางทีอ่ะมันจะเป็นแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะแต่ความเคยชินของน้อยมันจะเป็นจิงคูเยวนะคะ Dziękuję za pomoc Dziękuję za pomoc นะคะนี่คือตัวเป็น accent ที่ติดปากของน้อยนะคะแต่เชื่อเถอะเขาเข้าใจฝึกพูดบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ บอกแล้วนะ เป็นคนบ่ได้เก่งนะ ภาษาโปแลนด์นี่บ่ได้เก่งภาษาโปแลนด์เลย ไม่ใช่ professional นะ ไม่ใช่ professional ภาษาโปรนะคะ แต่ว่าเราทำขึ้นเพื่อเป็นการ repeat เป็นการฝึกพูดฝึกใช้ไปในตัวนะคะ แล้วก็เป็นการเสริมประสบการณ์ให้น้อยเองด้วยนะคะ เหมือนคำไหนที่มีใครอยากรู้คำไหนคำไหนมาแล้วน้อยเองน้อยก็ไม่รู้ น้อยก็จะอ๋อเออใช่แฮะ น้อยก็จะไปถามสามีนะคะ ไปถามคุณสามีว่าเออป้าเนี่ยคำนี้คำนี้เราต้องพูดว่ายังไงเออแล้วพอน้อยรู้จากคุณสามีปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอามาแชร์นะคะแล้วก็จะเอามาแชร์ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยนะคะได้ฝึกพูดฝึกใช้กันนะคะเป็นยังไงได้ยัง Dziękuję za pomoc นะคะ Dziękuję za pomoc ขอบคุณค่ะที่ช่วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับความช่วยเหลือนะคะ หรือถ้าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นการที่แบบว่า แต่ถ้าเราจะใช้เนี่ยสำหรับความช่วยเหลือนะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างบื้อคือจังเข้าไปกินข้าวเฮือนหมู่หรือว่าเฮาไปกินข้าวเฮือนไผหรือว่าสามีเฮ็ดเซอร์ไพรส์เออสามีเฮ็ดเซอร์ไพรส์แล้วบอกอ๋อฉันตื่นตันดัง <laughs> ตื่นตันดังเหลือเกิน ตื้นตันใจนะคะ ตื้นตันตื้นตันตื้นตันนะโอ้ยโอ้ยดิฉันตื้นตันดัง ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำหรับทุกสิ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ Dziękuję za wszystko Dziękuję za wszystko นะคะ za wszystko คือภาษาคาราโอเกะอะภาษาโปแลนด์อะบอกอีหลีเด้อเป็นภาษาที่เขียนเป็นภาษาคาราโอเกะยากยากเด้อยากอีหลีไผที่ออกเสียงบดคือกันกะอย่าหายเด้อ <laughs> อย่าโกรธเรานะคะ นี่คือประสบทุกคำพูดน้อยการันตีเลยว่า ทุกคำพูดทุกประโยคที่น้อยมาชวนฝึกพูดเนี่ย คือน้อยใช้จริงๆ ใช้ในชีวิตประจำวันเลย ใช้ในการเถียงสามี <laughs> ใช้ในการเถียงสามีใช้ในการเถียงพ่อสามีด้วยนะคะ ใช้ในการคุยกับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้น้อยใช้จริงๆนะคะน้อยใช้จริงๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่เราเอามาแชร์กันนะคะ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ฝึกพูดภาษาโปแลนด์กันนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้คำไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากรู้อะไรยังไง หรือว่าอยากจะถามประสบการณ์การอยู่ที่นี่ก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวน้อยจะเล่าให้ฟังก็ได้นะคะ <laughs> ถ้าอยากรู้นะ โอเค เป็นยังไง วันนี้นะคะค่อนข้างแบบยาวนิดหนึ่งนะคะ ก็เริ่ม 1 ถึง 5 1 ถึง 5 เราก็ได้ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อ 6 7 8 9 10 กันนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้อยจะพยายามหาคำใหม่ๆที่ใช้ประจำมาชวนฝึกพูดกันนะคะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของน้อยเนี่ยมีพอจะมีประโยชน์โตตงเอ้ย <laughs> พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ Noi ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะคะ คือจริงๆ Noi ก็ไม่ได้อะไรกับ YouTube แต่ว่าที่น้อยทำขึ้นอ่ะ มันจะเป็นการเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเองเรื่องด้านภาษาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เท่าที่ดูก็มีพี่ๆคนโปก็เริ่มเข้ามาแบบมาฟังนะคะ ความโก๊ะของอีเตี้ยนี่นะคะ <laughs> ก็มีพี่คนนึงก็เป็นคนโปแลนด์นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ไทย ไม่แน่ใจว่ากลับมาหรือยังนะคะ เขาก็บอกว่าเออก็ดีนะอะไรเงี้ยเออเป็น channel ที่ดีก็เออก็ขอบคุณค่ะ Dziękuję bardzo นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ <sighs> คิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆนะคะ Do widzenia.